พ่อใหญ่คำว่าเจ้าได้หลายว่าซั่นเนาะพะนะก็ว่าเสียซั่นน่ะก่อน เออ <laughs> เจ้าเฮ็ดจังไดเอา
มันลึกบ่
เออมาไปก้นเอา ก้นก็สิก้นง่ายเด้อเนาะ ลมปุดๆแล้วก้นเอาอ่ะ ขอบคุณนะคะ5คนชมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจกันก้นแล้วก็อ้อไว้อ้อไว้ ไว้หยังน้อยเอาต้นไม้มาต้นหนึ่งบักใหญ่เลย นะ โอ้ไม่หักลง ต้นใหญ่เลยโอ้ยาวเข่าหนาวสักเอามาได้แต่พอใหญ่10คนชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจให้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะจะฮ้อนค่ะฮ้อนฮ้อน
เจ้าทายมึง
มืดเข้ามืดเข้าแล้วค่ะเห็นบ่
ขึ้นก็บ่ขึ้นอากาศมัน โทรศัพท์เครื่องมันร้อนมันบ่ขึ้นให้เบิ่ง
ฮ้อนฮ้อนแล้วพุ่นน่ะค่ะเบิ่งโทรศัพท์ฮ้อนแล้วมืดเข้ามืดเข้าค่ะดำปื้อๆแล้วค่ะพี่น้อง
เนี่ยจะเบิ่งติล่ะ
คือกันนั่นล่ะเออ อันใช่มั้ง เอ้าก็คือว่าท่านได้เฮ็ดอีหยัง
พี่เจ้าหัดจะจับลูกข้างหน้า
คือว่าท่านเฮ็ดอีหยัง ป้าจักสิหลองป้าเมื่อวานนี่บัดนี้มืดเข้า
ถอดออกก่อน
มืดเข้ามืดเข้าเลย
อยู่โรงเรียนบ่เป็นหยังดอกอยู่โรงเรียนอยู่ห้องแอร์มันบ่เป็นหยัง
แต่มีพัดลมบ่เป็นหยังเปิดพัดลมใส่บ่เป็นหยัง อันนี้มันก็อยู่นอกนี่เอ้ยฮ้อน ตอนนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ5คนชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะขอบคุณค่ะมาค่ะมาเซ้าห่มเย็นๆอยู่ใต้เล้านำกันค่ะ มาเซ้าห่มนอนพักผ่อนค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเพื่อนๆมาพักผ่อนนำกันเด้อค่ะเด้ออยู่ใต้เล้าเย็นเย็นค่ะลมๆค่ะลมอยู่ค่ะเย็นดีอยู่ค่ะ แต่ว่ากลางเว็นมาก็สิฮ้อนอยู่ดอกค่ะตอนนี้เย็นอยู่ค่ะมาค่ะมาเซ้าห่มนำกันค่ะนี่ใต้เล้าค่ะใต้เล้าเห็นบ่ค่ะเล้านี่ค่ะเล้า เล้าได้ค่ะนี่ หลังเล้าเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณนะคะ
จ้า
12คนชมค่ะขอบคุณค่ะ
บ่แม่นพอครึ่งชั่วโมงแล้วติพอลงแล้ว
จัก ยังบ่ทันถึง โอ้ถึงแล้วล่ะว่า แต่ลงกับบ่ทันได้ดอกเพราะว่ามันบ่มีคนมา
เอาแต่บ่ลงบ่ได้ชั่วโมงแล้วต้องลง ถึงแล้ว
มันบ่ทันได้นี้มันบ่ทันได้มีคนมา ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะบ่ได้จักชั่วโมงเนาะค่ะเนาะจ้ะลงไม่หลายก็ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ10คนชมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเข้ามาเป็นกำลังค่ะมาเศร้าห่มนำกันค่ะมาอยู่ใต้เล้าค่ะเห็นบ่ค่ะ ผู้ย่ำนอนอ่างหลังอยู่พุ่นค่ะอยู่ย่ำพักผ่อนเนาะค่ะนะจ๊ะ <laughs> นอนเบิ่งโทรศัพท์อ่างหลังอยู่พุ่นจ้ะ
โทรศัพท์มันเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะมันร้อน
นอนพักผ่อนเนาะค่ะนะ <laughs> โทรศัพท์เป็นหยังบ่ได้มันร้อนพะนะค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ คุณครูย่ำก็นอนอ่างหลังอยู่ค่ะนะกินข้าวแล้วก็นอนสำบายคือหยังเนาะค่ะเนาะจ้าสำบายบ่ค่ะ สบายบ่ค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะจ้ะ นอนใต้เล้าพักผ่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะมาเด้อค่ะมาเด้อมานอนเย็นนำกันค่ะเย็นๆค่ะใต้เล้าค่ะ มานอนเย็นนำกันค่ะ
สิลงคลิปก็ลงบ่ได้
ลงก็ลงบ่ได้มันร้อนค่ะมันร้อน เนี่ยโทรศัพท์ก็มืดเนาะค่ะเนาะมืดเข้ามืดเข้าเนาะค่ะเนาะ ดำเข้าดำเข้าค่ะโทรศัพท์ก็ได้ ตาร้อนมากก็ดำเข้าดำเข้าเอ้าแจ้งบะมาแล้วคุยยำบัดนี้ มันเป็นระบบของมันบ่
โอ้อากาศมันร้อนอากาศ
ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ร้อนแล้วค่ะมาแล้วค่ะแจ้งแล้วค่ะแจ้งแล้วค่ะเพื่อนๆมาหันมืดตึ๊บเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์ร้อน บัดที่นี่บัดมาแล้วค่ะนี่ มันมาแล้วค่ะมันแจ้งแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะกูนอนกูย่ำนอนอยู่ค่ะนอนเห็นโทรศัพท์เซ้ยเนาะค่ะเนาะจ้าเย็นจ่วยๆอยู่นี่ล่ะ บ่มีพัดลมดอกค่ะแต่ก็ใครอยู่เย็นอยู่
อืมฟัง
มานี่มานี่มานี่ เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะมานี่ เร็วว่ามาใจในเงินมาใจน้ำกันในเงินนะ ไม่ยาน้ำแน่น่ะ มาเร็ว มา โอ้มีเงินหลายแต่ว่า
คุณพี่เด้อ
ภูมิเห็นป่ะเนี่ยเห็นกูป่ะเนี่ยภูมิเห็นป่ะเนี่ยผู้ใดเนี่ย
คุณพี่เด้อ
นะ ใครวะใครวะ ใครวะ นักเรียนขี้ดื้อ ขอบคุณนะคะ8 คนชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะคุณชมเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนเนาะค่ะเนาะค่ะ คำผายกสิขอลาเพื่อนๆลงซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะจ้า คลิปหน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ คือขอลาเพื่อนๆลงสักก่อนเนาะค่ะขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆกำลังใจเด้อทุกๆช่องเด้อค่ะเด้อจ้าเข้ามาให้กำลังใจในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้าก็สิขอลาเพื่อนๆลงไปสักก่อนเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปหน้าได้หน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย